AYYO ทุกคน สวัสดีค่ะ อยู่กับ pinin ในช่อง P Prada pinin กันอีกแล้วนะคะ เราจะเปลี่ยนจากการเรียกว่า พี เอ็ม pinin เนาะ โดยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ แค่อยากจะเปลี่ยนเฉยๆ แล้วใครที่ยังไม่กด subscribe ให้พีนะคะ ก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ข้างล่างนี้เลย วันนี้นะคะพีก็จะมาแชร์นะคะ เจ็ด แอปใน iPad นะคะ ที่คนที่เพิ่งซื้อ iPad หรือว่ามี iPad อยู่แล้วเนี่ย ก็ควรจะโหลดเก็บไว้นะคะ เพราะว่าเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ในอนาคต หรือมันต้องมีตอนที่ได้ใช้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่า เจ็ด แอปนี้มีแอปอะไรบ้าง แอปแรกนะคะ ก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ก็คือแอป Good Note นะคะ ก็คือเอาไว้จดไว้วางแผนไว้เหมือนเขียนเลคเชอร์ระหว่างอยู่ในห้องเอาไว้เรียนอ่ะ เป็นแอปที่เหมาะกับนักเรียนนักศึกษา แล้วก็วัยทำงานหลายคนที่อาจจะต้องใช้จดบ่อยๆนะคะ ก็แอปนี้เหมาะมากๆเลย Good Note ไม่ได้ใช้ไว้แค่จดแบบเนื้อหาการเรียนอย่างเดียวนะ บางทีพีใช้ Good Note แบบสรุปซีรีส์แต่ละตอนชอบมากเลยการเซฟรูปแล้วเอามาทำสรุป ตัดนู่นตัดนี่แปะสติกเกอร์นะคะ เอาสติกเกอร์มาจากหลายๆที่แล้วก็เอามาตกแต่งใน Good Note มันเป็นอะไรที่สนุกมากทุกคน Good Note นะคะ มีปกให้เลือกข้างในเนี่ยเยอะมาก แล้วก็รวมถึงลายกระดาษว่าจะเป็นแบบเส้นตรงเป็น dot เป็น Cornell เป็นเอ่อเป็น planner อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันมีให้เลือกเยอะมากทุกคนก็ลองไปเล่นกันนะคะ เป็นแอปที่คุ้มค่าที่จะเสียตังค์ให้มากๆเลยนะแอปที่สองนะคะก็คือแอป Procreate ค่ะ หลายคนก็คงจะรู้จักแอปนี้เป็นอย่างดีเนาะ แบบว่าเอาไว้วาดรูป เอาไว้แบบออกแบบอะไรใดๆนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยแอปนี้แบบสำหรับคนที่วาดรูปอย่างเดียวหรือเปล่า พี่เป็นคนที่วาดรูปไม่เก่งเลยแบบไม่เลยอ่ะทุกคน แต่พี่ก็มีแอป Procreate ติดเครื่องไว้ Procreate ส่วนใหญ่พี่จะเอาไว้ใส่ insert ไว้ทำ insert ไว้ทำ intro อะไรอย่างเงี้ย ทำ animation จี ไอ เอฟ อะค่ะทุกคน พี่ก็ทำในแอป Procreate มันทำได้มากกว่าการวาดรูปเนาะ แอนิเมชันก็ทำได้ในนั้นนะคะ แล้วก็ตัดภาพแต่งภาพอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำในนั้นเหมือนกัน แล้วก็ thumbnail thumbnail พี่ก็ทำในนั้น แอปนี้มันเป็นอะไรที่ทำได้หลายอย่างมากทุกคน มันไม่ใช่แค่สำหรับคนวาดรูป เพราะฉะนั้นก็ควรจะโหลดติดเครื่องไว้นะคะแอปที่สามนะคะทุกคนก็คือแอป iFont แอปนี้เอาไว้โหลดฟอนต์ที่เราชอบจากแบบแหล่งอื่นเอาไว้ในเครื่องตัวเองนะคะ ก็คือแบบว่าโหลดฟอนต์อะไรเงี้ย แล้วเวลาเราโหลดเนี่ยเราก็เอาเข้าส่งไปต่อใน iFont แล้วเราก็ install ใน iFont นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้า setting เพื่อไปกดดาวน์โหลดอีกทีนึง พอกด install เรียบร้อยใช่ไหมทุกคน ฟอนต์นั้นมันก็จะเข้ามาอยู่ในเครื่อง เราก็จะสามารถใช้ในแอป Good Note Procreate อะไรเงี้ย สามารถใช้ฟอนต์นั้นในแบบหลายๆแอปได้เลยนะคะ เพียงแค่ว่าเราเอาแค่โหลดเข้า iFont อย่างเดียว มันง่ายมากๆทุกคนควรจะโหลดติดเครื่องไว้มากๆเลยนะ แอปต่อไปนะคะทุกคนก็คือ Google Photo คือหลายคนเนี่ยก็ใช้ iPad ก็จะใช้ iCloud ใช่ไหม แต่พี่อ่ะเป็นคนที่ใช้มือถือเป็น Samsung มาก่อน เพราะฉะนั้นใน Samsung อ่ะพี่จะใช้แอป Google Photo ในการเก็บรูป แล้วก็ลองมาดูใน iPad ซึ่งมันก็มี Google Photo เหมือนกัน พี่ก็เลยแบบเอารูปทุกอย่างที่พี่แบบกดถ่ายปุ๊บ พี่ก็เอาเข้า Google Photo หมดเลย เพราะว่ามันไม่มีแบบจำกัดอะไรอย่างเงี้ย แล้วแอปเนี้ยเป็นแอปฟรี เพราะฉะนั้นพี่ก็ไม่ได้ใช้ iCloud อีกเลยทุกคน เพราะว่าแอปนี้ก็สามารถเก็บรูปได้เหมือนกัน อย่างพี่นะคะ สมมติว่าเราแคปรูปใช่ไหม แล้วเราก็โอเค เรามีรูปแล้ว แต่ว่าหลายวันผ่านมาเราก็ไม่ได้ใช้รูปนี้แล้ว เราก็เข้าไปใน Google Photo ก่อน รอให้ไอ้กลมๆอะไรเนี่ยที่มัน sync อยู่อะหาย อันนั้นอะหมายถึงว่าโอเครูปเข้า Google ไปแล้ว แล้วเราก็ลบรูปในเครื่องเรา ทีนี้ใน iPad เนี่ยมันก็จะไม่มีรูปนั้น แล้วมันก็จะไม่เปลืองเมมอีกแล้ว เพราะว่ารูปเราเนี่ยได้ sync กับ Google ไปแล้ว เพราะฉะนั้นรูปเราก็จะเก็บอยู่ในแบบ Google Photo แล้วมันก็จะไม่มีวันหาย รูปหลายๆรูปแบบสมัยป ห้า ป หก ของพีที่ใช้แบบเครื่องเก่าๆอ่ะ Samsung เครื่องเก่าๆ มันก็ยังอยู่ในนี้ทุกคน แล้วเราก็สามารถเซฟกลับมาได้ด้วย ก็แค่กดเซฟกดดาวน์โหลดนะคะทุกคน มันมันเป็นแอปที่แบบว่าทุกคนไม่ต้องไปง้อ iCloud อีกต่อไป ทุกคนก็แค่โหลดเข้า Google Photo แค่นั้นเอง ยังไงก็ลองโหลดเข้ามาดูแล้วก็ลองใช้ดูนะคะ แอปต่อไปนะคะก็คือแอป PicsArt ทุกคน PicsArt เนี่ยเป็นแอปที่สามารถแต่งได้หลายอย่างมาก วิดีโอ รูป อ่าเป็น collage เป็น background หรือว่าเราจะ drawing ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่พี่จะแบบ พี่ก็ไม่รู้ว่าเนื่องในโอกาสอะไรถึงจะใช้แอปนี้ แต่ว่าเวลาสมมติว่าเราต้องแต่งรูปหรือใส่เทคแบบเร็วๆอ่ะ บางทีพี่ก็จะใช้ต่อวิดีโอเหมือนกัน สมมติว่าแบบจะทำเป็นวิดีโอแบบยาว แต่ว่ามันมีหลายคลิป ลง story IG อะไรเงี้ย พี่ก็ใช้แอปเนี้ยในการทำทั้งๆที่เออจริงๆมันก็มีหลายๆแอป แต่ว่าแอปนี้มันเร็วแล้วมันง่ายสุดอย่างเงี้ย ก็เป็นแอปที่ควรจะติดเครื่องไว้ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ใช้เมื่อไหร่ สมมติว่าทุกคนอยากจะแบบเออเอารูปมาเป็น collage แบบเร็วๆ ไม่รู้จะโหลดแอปอะไรก็โหลดแอปนี้เอาไว้ละกัน เพราะว่ามันพี่ว่ามันก็เป็นอะไรที่รวดเร็วและสะดวกและมันใช้ง่ายด้วยนะคะ แอปต่อไปนะคะก็คือแอป Lightroom Lightroom เนี่ยก็เป็นแอปที่ค่อนข้างโด่งดัง แล้วก็หลายๆคนก็รู้จักอยู่แล้ว ที่อยากให้โหลดติดเครื่องไว้ใน iPad เนี่ย จริงๆมันโหลดในโทรศัพท์ก็ได้ใช่ไหม แต่ว่าใน iPad มันแต่งรูปแล้วมันแบบเห็นรายละเอียดใดๆเยอะกว่ามากๆ พี่ว่ามันสะดวกกว่านะคะ แอปนี้ก็แต่งสีอะไรได้สวยงามมาก เราจะลดเหลืองลง เราจะลดส้มลงเพิ่มฟ้า หรือว่าจัดสีอะไรเนี่ย แล้วก็ตามใจเราได้เลยในแอปนี้นะคะ แล้วก็การเพิ่มแสง การเพิ่ม shadow อะไรของมัน มันค่อนข้างสวย พี่ชอบอะไรในแอปนี้เยอะมากๆ แบบว่าพอใช้แอปนี้ก็ไม่สามารถไปแต่งรูปในแอปอื่นได้อีกเลย แอปที่ เจ็ด นะคะก็คือ Paper ค่ะทุกคน Paper เนี่ยเอ่อเมื่อก่อนพี่ชอบใช้ Paper มากๆ เพราะว่าไม่รู้อะไรเหมือนกัน มันยังไม่มี Procreate หรืออะไรมั้ง ทีนี้พอผ่านมาหลายปีพี่ก็กลับมาใช้ Paper อีก Paper เป็นแอปที่เอาไปวาดรูปนั่นแหละ แต่พี่รู้สึกว่ามันเอาไว้ใช้จดบันทึก journal อะไรเงี้ยได้ดีกว่า แบบว่าจดอ่ การไปติ่งหรือแบบว่าศิลปินอะไรเงี้ยพี่ว่ามันค่อนข้างสวยงามน่ารักมากๆ brush ของมันก็ต้องบอกก่อนว่ามันมีไม่เยอะ แต่ว่าฉันชอบสีน้ำของเขามาก แล้วเราสามารถผสมสีตรงเนี้ยสนุกที่สุด คือมันสามารถผสมสีตรงไอ้กลมๆนั้นได้ แต่ข้อเสียแอปเนี้ยคือค่อนข้างเยอะนะ ก็คือ เอ่ออุปกรณ์บางอย่างของมันเนี่ยก็ใช้ไม่ได้ต้องซื้อโปร แล้วก็ในหน้านึงเนี่ยสามารถใส่รูปได้แค่รูปเดียวค่ะ ก็ ก็เป็นข้อเสียแหละ มันก็ไม่สนุกของเราเนาะ เราก็อยากใส่รูปเยอะๆ แต่ว่าเวลาจดอะไรเงี้ยมันค่อนข้างน่ารักอะพี่ชอบนะ แล้วก็ลองโหลดมาเล่นดูก่อนละกัน ชอบไม่ชอบยังไงก็มาบอกกันด้วยละกันนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยด้วยความที่ข้อจำกัดมันเยอะเนี่ยหลายคนก็อาจจะไม่ชอบเนาะ แต่ว่าก็แนะนำดูก่อน ไปโหลดดูก่อนนะคะ ลองใช้ดูก่อน แอปที่ แปด ทุกคน แอปสุดท้ายแหละก็คือแอป Pinterest Pinterest เนี่ยเหมาะกับการหา inspiration แล้วก็หารูปแบบว่าสติกเกอร์ในการแบบแปะ Good Note อะค่ะ เป็นแอปที่ดีมากๆ เวลาพี่จะจัดห้องหรือว่าพี่จะแต่งรูปหรือว่าหา inspire แบบว่าในการทำ insert YouTube ทำหน้าปกอะไรเงี้ย พี่ก็หาในอ่า Pinterest หมดเลยนะคะ อย่างสติกเกอร์เนี่ย ถ้าดูจากหน้าแรกของพีเนี่ย ก็จะเห็นว่าสติกเกอร์เนี่ยเยอะมากๆ เวลาโหลดเราก็แค่ดาวน์โหลดรูปมานะคะ แล้วก็เอาไปใช้ในแอปต่างๆ เอาไปแต่งรูปอะไรอย่างเงี้ยทำได้ด้วยนะคะ เป็นแอปที่ ดีมากๆ คือเชื่อว่าทุกคนน่าจะติดเครื่องในโทรศัพท์ไว้แล้ว แต่ว่าพีติดใน iPad นะคะ มันทำให้เราเกิดไอเดียอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ ก็ลองไปโหลดดูกันนะ ควรจะติดเครื่องไว้ ก็เนี่ยนะคะทุกคนก็คือ แปด แอปนะคะ ที่ควรจะโหลดติดเครื่องไว้นะ จริงๆก็มีอีกหลายแอปมากๆที่แบบพี่อยากจะมาแนะนำแต่ว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปไว้ ถ้าคลิปนี้ผลตอบรับดีไว้พี่จะทำเป็นแบบอีกคลิปหนึ่งมาให้ดูละกันนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ใครมีคำถามหรือว่ามีแบบว่ามีแอปอะไรแนะนำพีกับอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย